สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นลูกมะยมนะคะ ลักษณะนี้นะ เราก็มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เราก็จะใช้ ribbon นะคะ ด้วยกันทั้งหมด 4 เส้น จากนั้นก็จะประกบทุกเส้นเข้าด้วยกัน แบบนี้นะคะ อันนี้เป็น ribbon เบอร์ 2 นะคะ ความยาวเส้นละ 80 เซนนะ จากนั้นเราก็พับครึ่งค่ะ แบบนี้นะ ทีนี้เราก็มาเริ่มทำฐานนะคะ จับเส้นที่ 1 มา ตรงรอยพับนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเส้นที่ 2 คล้องไปที่เส้นที่ 1 แบบนี้ค่ะ เส้นที่ 3 นะคะ ก็คล้องไปที่เส้นที่ 2 นะคะ แบบนี้ เส้นสุดท้ายเส้นที่ 4 นะคะเราก็จะสอดเข้าไปในรูของเส้นที่ 1 จากทางด้านซ้ายมือ เราก็จะสอดเข้ามาแบบนี้ ทีนี้เราก็กางรูของเส้นที่ 4 ออกค่ะ แล้วก็ไปจับเอาเส้นที่ 3 นะคะ ผ่านรูของเส้นที่ 4 ออกมา แล้วก็ดึงให้กระชับ เราก็จะได้ฐานแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่ขั้วใบแล้วก็คลาย ribbon ออกลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราก็เอาขั้วใบมา ขั้วใบนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปสอนไว้นะคะ แต่ว่าอันนี้ทำไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะเอาใส่ขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ หงายขึ้นแบบนี้นะ เราก็เอาสอดขึ้นมาตรงกลางนะคะ แบบนี้นะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ ทีนี้มันจะมีเส้นที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะ เราจะมาทำเส้นด้านหน้ากันก่อนนะคะ จับเส้นด้านหน้าของทางด้านขวามือพาดมาลง มุมด้านซ้ายบนนะคะ มุมนี้นะ ทีนี้ต่อมา เส้นด้านหน้าของด้านบนนะคะ พับมาลงมุมด้านซ้ายล่างนะ ลักษณะนี้ ต่อมาเส้นด้านหน้าของทางด้านซ้ายนะคะ พับลงมาด้านล่างนะ ทีนี้เส้นด้านหน้าของด้านล่างนะคะ เราก็จะเอาปลาย ribbon นะ สอดเข้ารูนี้ค่ะ แล้วปลาย ribbon นะคะ ก็จะมาโผล่ตรงมุมด้านขวาบนนะคะ เราก็ดึงออกมาค่ะ ตรงโคน ribbon นะคะ บีบให้เป็นรอยพับเลยนะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อมานะคะให้เราจับเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ ขึ้นมา1เส้นแบบนี้ แล้วก็วนไปทางขวามือเอาเส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3เราจะทำเหมือนส้มเลยนะคะ ทีนี้ตรงฐานก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4เส้น ที่มือจับเราก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4เส้น ทีนี้เราจะปล่อยเส้นล่างสุดที่มือจับนะคะ ที่3เส้นนี้ทับมันอยู่ เราจะเอาวางพาดลงมา แล้วก็เอาเส้นล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบนค่ะ ลักษณะนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ต่อมานะคะ เอาเส้นล่างมือจับนะ เส้นนี้ วางพาดลงมา เอาล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน ปล่อยเส้นล่างมือจับนะคะ วางพาดลงมา เอาล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน ปล่อยเส้นล่างมือจับวางพาดลงมา เอาล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบนนะคะ ทีนี้ล่างฐานก็หมดแล้ว เหลือ4เส้นตรงมือจับนะคะ ต่อมาเราก็จะปล่อยเส้นล่างสุดนะ วางพาดลงมาระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้ เดี๋ยวเส้นต่อไปนะคะ เราจะเอาปลาย ribbon สอดเข้ารูนี้นะ แล้วก็ให้ปลาย ribbon ออกตรงนี้นะคะ ตรงปลายนิ้วนะ ทีนี้เส้นถัดมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นล่างเราก็จะเอาสอดเข้าไปตรงรูที่ชี้ให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือรูนี้นะ แล้วก็จับปลาย ribbon ออกรูนี้นะคะ ลักษณะนี้ เส้นถัดมา เส้นล่างมือจับเหมือนเดิม เราก็จะเอาปลาย ribbon สอดเข้าไปรูเดียวกันนะคะ กับเมื่อกี้นี้นะ ก็คือรูนี้ เราก็เอาสอดเข้าไป ปลาย ribbon เราก็ให้ออกรูถัดไปนะคะ เมื่อกี้ปลาย ribbon ออกรูนี้ ถัดมาก็ให้ออกรูนี้ ทีนี้เราก็ดึงออกมา เส้นสุดท้ายเราก็สอดตามเพื่อนของมันเลย แล้วก็ให้ปลาย ribbon นะคะ ออกรูถัดจากเส้นเมื่อกี้ก็คือเมื่อกี้ออกรูนี้ ถัดมาก็ให้ออกรูนี้นะคะ ก็ดึงออกมา พอครบทุกเส้นแล้วทีนี้ก็มาไล่ดึงทีละเส้นค่ะ ให้กระชับนะ ก็ดึงไปเรื่อยๆนะคะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็จะใส่เหรียญนะคะ ลงไปตรงนี้เลยนะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับอีกรอบหนึ่งค่ะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ ทีนี้เราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ส่วนขั้วใบเราก็ดึงขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้นะคะ เวลาที่เราทำเป็นลูกมะยมนะคะ มันจะได้ ไม่เกะกะนะคะ ทีนี้ถ้าเราทำส้มนะคะ เราจะเอา ribbon พาดไปทางด้านซ้ายมือ แต่ทีนี้เราจะทำเป็นมะยม เราจะพาดมาทางขวามือนะคะ เราก็จับขึ้นมา1เส้นค่ะ เส้นไหนก็ได้นะ เราก็จะเอาวางพาดหน้าเส้นที่3นับจากขวามือนะคะ 1 2 3 เราก็จะเอาพาดลงช่องนี้นะคะ เราก็อย่าให้ ribbon มันบิดมาอย่างนี้นะคะ เราต้องให้มันโค้งไปทางด้านซ้ายนะ ทีนี้เราก็โค้งไปนะคะ ให้อยู่ใต้ใบด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ทีนี้ปลาย ribbon ที่เราพาดมาเราก็เอานิ้วนะคะ ล็อกไว้นะ เอานิ้วที่เหลือนะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ เส้นถัดมานะคะ ก็คือเส้นนี้ เราจะวนไปทางด้านขวามือนะคะ เช่นเดียวกันเราก็จะเอาพาดลงไปหน้าเส้นที่3นับจากขวามือ 1 2 3 นะคะ ก็คือช่องนี้นั่นเอง เราก็เอาวางพาดมาเลย ปลาย ribbon ใช้นิ้วที่เหลือล็อกไว้นะคะ เส้นถัดมานะคะ เส้นนี้ ก็เอาพาดลงไปหน้าเส้นที่3เหมือนกัน มันก็คือช่องถัดกันมานั่นเองนะคะ แล้วก็ ribbon เราจะให้ มันอยู่ใต้ใบนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เราก็พาดวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเหลือ3เส้นสุดท้ายนะ เหมือนส้มเลยนะคะ แต่ว่าทำกันคนละด้านนะ ทีนี้ก็เหลือ3เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เส้นนี้ เราก็เอาโค้งมา แล้วก็ปลาย ribbon เราก็จะเอาสอดเข้าไปในรูนี้นะคะ มันจะทับเส้นนี้นะคะ ก็คือเส้นที่เราพาดมาเส้นล่าสุด ทีนี้เส้นนี้เราก็จะเอาทับ เส้นที่พาดมาแล้วก็เอาสอดเข้ารูนี้ ปลาย ribbon ก็จะออกรูนี้นะคะ เราก็ดึงออกมา เหลือ2เส้นนะคะ เส้นนี้ เราก็จะเอาสอดเข้าไปในรูเดียวกันกับเส้นเมื่อกี้นะคะ ก็คือเส้นนี้ แต่ว่าเราจะเอาทับเส้นที่เราสอดไปเส้นล่าสุดเมื่อกี้นี้นะคะ เข้ารูเดียวกันแต่ว่าเอาทับเส้นนี้นะคะ ปลาย ribbon ก็จะออกรูนี้รูถัดกันมาค่ะ ถ้า ribbon มันบิดนะคะ เราก็จับให้มัน เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็เส้นสุดท้ายนะคะ จับ ribbon ขึ้นมาแล้วก็เอาสอดเข้ารูเดียวกันกับเส้นเมื่อกี้ ทีนี้เราก็เอาทับเส้นนี้ไปเลย แล้วก็เฉียง ให้ปลาย ribbon นะคะ ออกรูถัดกันนะ เมื่อกี้ออกรูนี้ถัดมาออกรูนี้ ทีนี้เราก็ดึงออกมาค่ะ ทีนี้มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็ ดึงให้กระชับนะ ถ้าเส้นไหนถ้ามัน เป็นรอยยับนะคะ เราก็ช่วยมันนะคะ จัดจัดจัดนะ ribbon นะคะ เราก็จะหงายขึ้นมาแบบนี้นะ ทีนี้พอจับ ribbon นะคะ ให้มันเป็นลักษณะนี้แล้ว ทีนี้เราก็ไล่ดึงทีละเส้นค่ะ ทีนี้พอกระชับแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ เราก็จะสอดตามลายเส้นของมันเลยนะคะ เอาเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็จับสอดตามลายเส้นของมันเลย สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ พอเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ ทีนี้เราก็จะสอดตามลายเส้นของมันนะคะ อีกรอบนึงนะ ปลาย ribbon ก็จะออกหน้าเส้นที่3นะคะ ทางขวามือนะ เราก็จะสอดวนไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้ง8เส้น ยังเหลืออีกเส้นหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ แล้วก็สอดตามลายเส้นของมันนะคะ อีกรอบนึงนะ ทีนี้พอสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะพลิกกลับด้านมาค่ะ ทีนี้ก็ไล่ดึงนะคะให้มันกระชับนะ แล้วก็ถ้าสังเกตดูนะคะ ตรงนี้ เราจะกดนะคะให้ มันอยู่ด้านในของเส้นนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ใช้นิ้วดันลงไปเลยนะคะ ลักษณะนี้นะ เห็นไหมเอ่ย ribbon นะคะ มันจะ ค่อมกันอยู่แบบนี้นะคะ ตรงร่องของมันนะคะ เราก็ใช้นิ้วนะคะ กดลงไปตรงๆเลยค่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะ พอเรากดแล้วนะคะ มันจะทำให้มันสวยกว่านะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้ เราก็มาตัด ribbon ส่วนที่ยาวเกินมาออกนะคะ เราก็ตัดให้ชิดเส้นตรงนี้เลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มะยม